ยินดีต้อนรับสู่เนื้อหาแนวข้อสอบสัญชาติเกาหลีค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ เนื้อหาข้อที่ 8 우리나라를 대표하는 상징을 세 가지 이상 말해보세요. จงยกตัวอย่างสัญลักษณ์ที่แสดงถึงประเทศของเราอย่างน้อย 3 อย่าง ตอบ กิมจิ ฮันบก ฮันกุล และดอกชบา เป็นต้น สัญลักษณ์ที่เป็นตัวแทนของประเทศเกาหลีใต้ เมื่อเราพูดถึงประเทศใดประเทศหนึ่ง สิ่งที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกรู้จักและจดจำ ไม่ใช่แค่ชื่อประเทศบนแผนที่ แต่คือสัญลักษณ์ที่สะท้อนตัวตน วัฒนธรรม และวิถีชีวิตของผู้คนในชาตินั้น คำถามคือ 우리나라를 대표하는 상징을 세 가지 이상 말해보세요. จงยกตัวอย่างสัญลักษณ์ที่แสดงถึงประเทศของเราอย่างน้อย 3 อย่าง ตอบ กิมจิ ฮันบก ฮันกุล และดอกชบา เป็นต้น กิมจิ รสชาติแห่งชีวิตเกาหลี กิมจิไม่ใช่แค่อาหาร แต่คือหัวใจของโต๊ะอาหารเกาหลี สะท้อนภูมิปัญญาการถนอมอาหาร การแบ่งปัน และการอยู่ร่วมกันของครอบครัว การทำกิมจิหรือคิมจัง คือวัฒนธรรมที่แสดงถึงความสามัคคี จนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโก ฮันบก ความงามของวัฒนธรรม ฮันบกคือชุดประจำชาติของเกาหลี ที่โดดเด่นด้วยสีสันอ่อนโยน และเส้นสายที่พลิ้วไหว ฮันบกสะท้อนความสุภาพ ความเคารพ และค่านิยมแบบดั้งเดิม แม้ในยุคปัจจุบันก็ยังถูกสวมใส่ในวันสำคัญ และผสมผสานเข้ากับแฟชั่นสมัยใหม่ ฮันกุล ตัวอักษรแห่งปัญญา ฮันกุลคือระบบตัวอักษรของเกาหลี ที่ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในระบบอักษรที่มีเหตุผลและเป็นวิทยาศาสตร์มากที่สุดในโลก ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ประชาชนทุกคนสามารถอ่านออกเขียนได้ สะท้อนแนวคิดเรื่องความเท่าเทียม และคุณค่าของการศึกษา ดอกชบา ดอกไม้แห่งความไม่สิ้นสุด ดอกชบาหรือมูกุงฮวา คือดอกไม้ประจำชาติของเกาหลี เป็นสัญลักษณ์ของความอดทน ความพยายาม และการยืนหยัดไม่ยอมแพ้ แม้จะบานเพียงวันเดียว แต่จะผลิดอกใหม่ไม่รู้จบ เหมือนจิตใจของคนเกาหลีที่พร้อมเริ่มต้นใหม่เสมอ บทสรุปกิมจิ ฮันบก ฮันกุล ดอกชบา ไม่ใช่เพียงสิ่งของหรือภาพลักษณ์ แต่คือเรื่องราว ประวัติศาสตร์ และหัวใจของสาธารณรัฐเกาหลี สัญลักษณ์เหล่านี้ทำให้โลกจดจำเกาหลีใต้ในฐานะประเทศที่มีรากวัฒนธรรมลึกซึ้ง และพัฒนาไปพร้อมกับการรักษาอัตลักษณ์ของตนเอง สนใจสั่งซื้อทักแชทมาถามสอบถามได้ค่ะ ยินดีให้คำแนะนำ ทักเพจ ติวข้อสอบขอสัญชาติเกาหลี หรือ เฟสบุ๊ก หมิวพรพรรณ หนังสือมีขายตามนี้เจาะแบบ1 สีฟ้า 300 ข้อ บวก MP3 เสียงคนเกาหลี ฝึกฟังจับพ้อยในโจทย์นั้นๆ 27,000 ส่งฟรีเกาหลี 1.1 แบบฝึกหัด 27,000 ส่งฟรีเกาหลี 6.1 หนังสือเยจูภาษาไทย พร้อมอธิบายภาพประกอบ 35,000ส่งฟรีเกาหลี 6.2 แบบฝึกหัดเยจู 25,000 ส่งฟรีเกาหลี 6.3 วิดีโออธิบายเนื้อหาในหนังสือเยจู ให้เข้าใจมากขึ้น 49,000 เปิดฟังได้ตลอดชีพ ลุยเพื่อสัญชาติเกาหลี สอบสัญชาติเกาหลี แนวข้อสอบสัมภาษณ์สำหรับขอสัญชาติเกาหลี ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมิวด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าพร้อมเนื้อหาสาระเกี่ยวกับข้อสอบสัญชาติเกาหลีค่ะ